ช่วงนี้ที่อเมริกาไข่ขาดตลาดจ้า ทั้งแพงทั้งหายาก แต่โชคดีที่เมื่อวานเพื่อนของพ่อบ้านให้ไข่สดๆมา
เดี๋ยวจะหาว่าไม่สดจริงมีการใส่ขนไก่ตกแต่งมาให้ด้วยนะคะ
เห็นครั้งแรกเราก็แอบอึ้งนิดนึงนึกว่าเพื่อนแกล้งเอาไข่ปลอมมาให้นะคะพอดูดิคะทุกคนสีมันเป็นแบบพาสเทลพาสใจเราไม่เคยเห็นไข่แบบนี้อ่ะ
เช้านี้เราก็เลยจะได้ทานไข่เป็นอาหารเช้าหลังจากที่ไม่ได้ทานมาทั้งอาทิตย์นะคะ เพราะว่าหาซื้อไข่ไม่ได้ทุกคน ว่าแล้วก็เอาขนมปังนะคะไปปิ้งก่อน วันนี้เราจะทำไข่ดาวนะคะ ก็ใช้สองฟองค่ะ ลองน้องสีฟ้านี้ไปก่อนเลย เราอยากรู้ว่าทำไมที่นี่หรือว่าที่เมืองไทยเราไม่เคยเห็นไข่ที่แบบมีหลากสีแบบนี้อ่ะมีใครเคยเห็นแบบนี้มั่งไหมคะ
คือแบบติดใจอะทุกคนแค่เห็นสีมันเป็นธรรมชาติ mix กันแบบนี้รู้สึก healthy ขึ้นมาทีเดียว
ระหว่างเคิร์กทอดไข่เราก็มาหั่นอะโวคาโดรอค่ะ ขนมปังก็ปิ้งเสร็จพอดีอะโวคาโดโปะเข้าไปป้าบ เสร็จแล้วค่ะอาหารเช้าง่ายๆของบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะทานประมาณนี้ค่ะอะโวคาโดกับ fried egg on toast นะคะ แล้วก็ถึงเวลาชิมไข่สดๆจากเล้าไก่กันค่ะ คือมันก็อร่อยอะทุกคน มันก็ feel ไข่ดาวนั่นแหละ เพียงแต่ว่าไข่แดงอะสีมันจะสดฉ่ำว้าวมากทุกคน คือ feel สุขภาพดีไข่ออร์แกนิกสุดๆ
แล้วที่ขาดไม่ได้ก็ต้องนี่ค่ะ คนชิมอีกคนรออยู่ วินนี่ลูกสาว จดจดจ้องจ้องพันแข้งพันขาไม่ยอมไปไหนเลย รอกินไข่กับเขาด้วยทุกคน ชอบไม่ชอบดูเอาละกันนะคะ เกาะเก้าอี้ไม่ยอมไปไหนเลย